อะไรอะสเปรย์ฉีดรักแร้มากับ cotton bud มาแล้วยังไงต่อเอา cotton bud ออกมาแล้วทำไมอะแล้วยังไงต่อเอาสเปรย์ฉีดรักแร้ฉีดไปที่ cotton bud ฉีดไปเรื่อยๆแล้วทำไมอะแล้วยังไงต่อเอาไปจุ่มลงที่แก้วน้ำเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราสเปรย์ฉีดรักแร้ไปฉีดที่ cotton bud พอเรา cotton bud ไปจุ่มน้ำมันจะกลายเป็นฟองซ่าๆครับทุกคนสาเหตุที่หนักใจเพราะเธออยู่ข้างในนั่นแหละ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อสเปรย์ฉีดรักแร้กับ cotton bud มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะแกะ cotton bud ออกมาจากถุงหนึ่งอันนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะสเปรย์ฉีดรักแร้มาฉีดที่รักแร้นะครับทุกคน ล้อเล่นเอามาฉีดที่ cotton bud นะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะ cotton bud ที่ฉีดสเปรย์ฉีดรักแร้มาจุ่มที่แก้วน้ำนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่ามันจะมีฟองฟองซ่าๆขึ้นมาจริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ยมันกลายเป็นฟองซ่าๆในน้ำจริงครับทุกคน